แต่ช่วงปิดภาคเรียนแบบนี้ค่ะ บางคนอาจจะไปเที่ยวเล่นไปเรียนพิเศษ ไปติววิชาต่างๆ
ค่ะ
แต่มีกิจกรรมดีๆ ค่ะ ที่เขามีการจัดสร้างขึ้นมาเป็นทางเลือกให้กับกิจกรรมในช่วงของปิดเทอมแบบนี้ เป็นโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจค่ะ ของสถานีตำรวจนครบาลบุปผาราม ที่นอกจากที่เด็กๆจะได้ความสนุกแล้ว ยังได้รู้โทษของยาเสพติด รวมถึงการป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทุกรูปแบบด้วย ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
เด็กๆจากชุมชนใกล้เคียงสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามที่เข้าร่วมโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจ ต่างสนุกสนานกับกิจกรรมเข้าจังหวะ ที่มีการสอดแทรกความรู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับพวกเขา ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ไม่มีอยู่ในโรงเรียน อย่างความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด การทำงานของตำรวจ และการป้องกันตัวเองเมื่อถูกล่อลวง โดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่างมาให้ความรู้กับเด็กๆ ทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี รวมถึงตำรวจนครบาลบุปผาราม ที่เมื่อว่างเว้นจากภารกิจหลักในการดูแลประชาชน ก็จะมาช่วยดูแลเด็กๆที่สถานีตำรวจ ทั้งฝ่ายธุรการ ปราบปราม สืบสวน สอบสวน และจราจร เด็กกว่า 50 คนมาร่วมกิจกรรมที่สถานีตำรวจแทนที่จะใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมอยู่ตามร้านเกม หรืออาจมั่วสุมในทางที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ตำรวจมองว่าโครงการนี้เป็นการป้องกันปัญหาอาชญากรรมที่ต้นเหตุ ซึ่งดีกว่าการแก้ไขที่ปลายเหตุ
ไม่ใช่ภาระนะครับ เพราะเราทำด้วยใจ นะครับ เราไม่ถือเป็นหน้าที่เราทำด้วยใจเราอยากจะเห็นเด็กเนี่ย มีความสุขมาอยู่กับเรานะครับ ได้ความรู้กลับไป แล้วก็ไปช่วยกันเหมือนเราแก้ปัญหาที่ต้นของปัญหาไม่ให้มันเราไม่รอปัญหามันเกิดขึ้นเราเข้าไปหามันก่อน
ขณะที่เด็กๆที่เข้าร่วมโครงการต่างชื่นชอบกิจกรรมที่ตำรวจจัดให้ในช่วงปิดเทอมใหญ่ของพวกเขา ทำให้เด็กๆได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความรู้และมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น อย่างน้อยจะไม่ทำให้พวกเขาตกเป็นเหยื่อของยาเสพติด หรืออาจเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุอาชญากรรมโดยไม่รู้ตัว
เขาก็สอนให้มีระเบียบวินัย แล้วก็พาไปหาความรู้นอกสถานที่ด้วยก็สนุกครับ แล้วก็ได้ร้องเพลงเล่นอะไรด้วย เขาสอนเกี่ยวกับ การ แต่งตัวออกนอกสถานที่ เกี่ยวกับโรงเรียน การสูบบุหรี่เสพยาบ้า มันทำให้ควบคุมสติไม่ได้ทำให้ประสาทหลอน เกิดเหตุอาชญากรรมได้ครับ
เรื่องการไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุรา แล้วก็การ ถูกล่อลวง แล้วก็เรื่องแว้นนะคะ มันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเองแล้วก็พ่อแม่ด้วยค่ะ
นอกจากการเรียนรู้เพื่อไม่ให้เด็กๆตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมแล้ว โครงการฝากลูกไว้กับตำรวจ ยังเป็นการสร้างเครือข่ายแจ้งข่าวอาชญากรรม เพื่อเป็นหูเป็นตาในการปราบปรามอาชญากรรม ให้พ้นจากชุมชนของพวกเขานั่นเอง สิริพร ปรักวงศ์ ณ อยุธยา รายงาน
ค่ะตำรวจก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จริงๆเลยนะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเทศกาลสงกรานต์นะคะก็มีโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ฝากลูกไว้กับตำรวจคุณปิวนาสนใจก็ไปฝากได้
แต่ต้องมีลูกก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีลูกรับรองค่ะ
ค่ะ
ช่วงปิดเทอมพาลูกไปฝากไว้กับตำรวจแน่นอน